ครับ บัดนี้นะครับได้เวลาสมควรแล้วตำรวจโทกฤษฎาพล ยี่สาครนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาคห้า ในนามของชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาคห้าขอขอบคุณท่านพลตำรวจโทกฤษฎาพล ยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า ในฐานะชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพื้นที่ภาคห้าที่เคารพเป็นอย่างสูง ได้ ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเชื่อมโยงความเครือข่ายสหกรณ์พันธมิตร ให้มีความเข้มแข็งเพิ่มโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินกิจการสหกรณ์ตลอดจนข้อมูลข่าวสารในด้านการดำเนินกิจการสหกรณ์ บนพื้นฐานของหลักธรรมาภิบาล สร้างสังพื้นที่ภาคห้าจึงกำหนดจัดกิจกรรมโครงการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีโอกาสศึกษาเรียนรู้แนวคิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆซึ่งกันและกัน และเป็นการสร้างสัมพันธภาพอันดีต่อกันให้เกิดขึ้นอันจะส่งผลที่ดีต่อการทำงานร่วมกันทั้งในปัจจุบันและอนาคต โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดฝึกอบรม ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ในพื้นตำรวจในพื้นที่ภาคห้า ภายใต้การบริหารจัดการของสหกรณ์ที่เข้มแข็ง ตลอดจนทุกสหกรณ์ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้และเงินฝากให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน สอง เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายพันธมิตร ให้เกิดความร่วมมือและช่วยเหลือระหว่างสหกรณ์ด้วยกัน สาม เพื่อให้สมาชิกชมรม ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ในการจัดสัมมนาครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมจากสหกรณ์สมาชิกชมรมทั้ง สิบสอง แห่ง ประกอบไปด้วยประธานกรรมการ รองประธานกรรมการ และผู้จัดการสหกรณ์จำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ คน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัด เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท และบริษัทสหประกันชีวิตจำกัดมหาชนจำนวน สองหมื่น บาท รวม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม ประธานกรรมการดำเนินการสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย เป็นวิทยากรบรรยายในภาคบ่ายนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
สมเด็จขาวขำนะครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ชมรมสหกรณ์ตำรวจแห่งชาตินะครับ ท่านประธาน กรรม กรรมการดำเนินการนะครับท่านรองประธานคณะกรรมการคณะที่ปรึกษา ผู้จัดการ เจ้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์ทุกแห่งนะครับ ทั้งสิบสองแห่งในพื้นที่ภาคห้าและผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านครับ กับผม ในนามประธานชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรภาคห้าวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเป็นประธานในพิธีเปิดในการสัมมนาสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรภาคห้าในวันนี้นะครับ ชื่อก็ชื่อการเชื่อมโยงเครือข่ายชมรมสหกรณ์ตำรวจพื้นที่ภาคห้าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรภาคห้านะครับตามที่ที่ชำนิดได้กล่าวมานะครับก็เปิด ตั้งขึ้นตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะครับปีนี้เป็นปีที่แปดนะครับ ก็ดำเนินการสหกรณ์ในจังหวัดทั้งสิบสองแห่ง นะครับ แล้วก็ท่านประธาน สหกรณ์จังหวัดทั้งสิบสองแห่งก็ได้ ให้เกียรติเดินทางมาร่วมการสัมมนาในครั้งนี้ด้วยตนเอง นะครับก็อีกครั้งได้รับเกียรตินะครับจากจากพี่วุฒินะครับ วุฒิตานนท์นะครับ ท่านศรีและอดีตผู้บัญชาอีกหลายท่านที่ให้เกียรติมาร่วมสัมมนาในวันนี้นะ ซึ่งผมพี่พรชัยภาคคองศรีด้วยครับอดีตผู้บัญชา ผู้การผมเคยเป็นรองผู้การลำปางที่พรชัยเป็นผู้การนะครับซึ่งกับผมมีความเชื่อมั่นและ ว่าชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ นะครับของภาคห้าเนี่ยจะมีความเข้มแข็งมั่นคงและเกิดความร่วมมือร่วมใจ ไปยัง สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติ อันหนึ่งนะครับในการเสวนาในวันการบริหารจัดการสหกรณ์ในวันนี้นะครับ ก็ผมขออนุญาตฝากนโยบายของของรัฐบาลนะครับแล้วก็ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งซึ่งตัวนี้ผมก็ได้มีการติดต่อสื่อสาร กับทั้งท่านผบ.ตร.ท่านรักษาการ นะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยชัดชัยผู้ช่วยหวานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการลดดอกเบี้ยนะครับ ตามนโยบายตลก็ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาล
สถานที่
นะครับเช่นกันคราวนี้ตลก็ ส่วนใหญ่ก็ลงลงมาที่ผมนะครับก็กำชับว่าในส่วนของดอกเบี้ยของแต่ละจังหวัดเนี่ย ก็ก็เห็นสมควรนะครับ เหมือนกันไม่เกินร้อยละ สี่จุดเจ็ดห้า นะครับแต่ผมดูแนวทางปฏิบัติ นะครับแต่ละจังหวัดแล้วเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัด ของแต่ละจังหวัดนะครับก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสเราก็มา มีเวลาที่ที่มาคุยกันทั้งสิบสอง สิบสองแห่งเรามาคุยว่าเป็นเท่าไหร่ดีที่ ที่เราสามารถปฏิบัติตามนโยบาย ของรัฐบาลได้ของผมเนี่ยก็คือเป็นคนกลางนะครับในการเจรจากับของพวกท่านนะครับทั้งสิบสองจังหวัดว่าไอ้ตัวเลขที่ที่สมควรเป็นมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับก็อาจจะฝากขออนุญาตฝากพี่วุฒิว่าเป็นเป็นตัวกลาง <laughs> ช่วยเจรจาช่วยคุยหน่อยว่าตัวเลขที่เหมาะสมเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่เป็น เป็นหก หกจุดห้าอะไรประมาณนี้ฮะ หกจุดห้า บวกลบนะผมว่าน่าจะโอเคนะครับทั้งนี้ก็อยู่ที่พี่ๆลองช่วยกันนะครับเพราะว่ามันเป็นภาพ ภาพรวมของของของเราด้วยนะครับก็ ออกไปให้ที่ ที่จัง ตลเห็นให้รัฐบาลเห็น อย่างเคสตัวอย่างวันที่ของภาคห้าเนี่ยเราเราลดของเราที่แรกแล้วเรามีหนังสือ นะครับขอความร่วมมือไปยังพี่ๆทุกจังหวัดเนี่ย วันรุ่งขึ้นท่านที่ปรึกษา นายกท่านกิติลักษณ์ณ ระนองได้ได้โทรโทรหาผมโทรมาขอบคุณนะครับผมก็อยาก อยากเรียนพี่ๆทุกจังหวัดว่าคือรัฐบาลเนี่ยให้ความสนใจในเรื่อง ดอกเบี้ย ตัวนี้มากเพื่อเพื่อให้สหกรณ์ไปทดแทนนะครับธนาคารซึ่งเขาไม่ยอมลดดอกเบี้ยตามนโยบายของรัฐบาลนะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยนะครับช่วยตำรวจถ้าขยายไปถึงครอบครัวเขาด้วยก็จะฝากพี่ๆในการสัมมนาวันนี้ด้วยก็ฝากพี่วุฒิด้วยนะครับ นะครับก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกแห่งที่ได้ร่วมกันให้ความช่วยเหลือนะครับตำรวจชั้นผู้น้อย ตลอดมานะครับแล้วก็ หวังว่าคงคงพยายามในการช่วยเหลือ ตำรวจตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับนะครับผมขออนุญาต ขออนุญาตพี่วุฒินะครับเป็นสุดท้ายนี้ผมขออวยพร
กิจกรรมจำนวน สองหมื่น บาทในครั้งนี้ด้วยนะครับครับขอบพระคุณนะครับผู้กำกับ ครับ ขอกราบขอบคุณครับ
วันนี้เป็นการประชุมประจำปีของชมรมสหกรณ์ตำรวจภูธรภาค ห้า นะครับ ก็จะมี สหกรณ์ทั้งหมดเนี่ย สิบสอง แห่งนะครับ เป็นของตำรวจภูธรจังหวัดนี่ แปด แห่ง แล้วก็ที่เหลือ ก็อีก สี่ แห่งก็จะเป็นส่วนของ สหกรณ์อื่น เช่น ตชด.ต่างๆนะครับ ที่ที่ชุมนุมในวันนี้ก็ก็ ก็มาเป็นพูดคุย การทำงานตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมามันมีปัญหาข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะปีนี้ทางนโยบายของรัฐบาลนะครับ เรื่องเงินกู้ ของสหกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รับนโยบายจากรัฐบาลมานะ แล้วก็ในส่วนของตำรวจภูธรภาคห้าก็รับนโยบายจากรัฐบาล และสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เหลือ สี่จุดเจ็ดห้า นะครับ ซึ่ง ซึ่งวันนี้ก็มีการพูดคุยประเด็นหลักตัวนี้ นะครับว่าว่าจะเอ่อจะจะ ดำเนินการได้อย่างไรให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ก็มามามาการมาพูดคุยสัมมนากันว่าพยายามลด ของของแต่ละจังหวัดของแต่ละสหกรณ์มีมีปัญหาข้อข้อขัดข้องอย่างไรนะครับ แต่ก็พยายามพยายามยังไงก็พยายามให้ดอกเบี้ยเพื่อเพื่อลดดอกเบี้ยให้กับผู้กู้นะครับ อ๋อที่เราเราคุยกันเรื่องไอ้เงินต่างๆที่กรรมการที่ควรได้เนี่ยก็ควรจะปรับลดลงนะครับ เพื่อที่จะจะนำเงินส่วนนี้มาลดดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ ประเด็น
กรรมการให้ลดลงนี่คือยังไง
ก็จะมีส่วนบางส่วนที่กรรมการเขาจะมีเงินปันผลใช่ไหม ของเขาเยอะเนี่ยเขาอาจจะก็ดำเนินการทุกส่วนเลยทำไงก็ได้เพื่อที่จะให้
ลดค่าใช้จ่าย
ลดค่าใช้จ่ายต่างๆ เพื่อให้ ลดอัตราลดดอกเบี้ยให้ไปไปตามนโยบาย
อย่างภาระหนี้
คือในกำหนดในการกู้ยืมสหกรณ์ ตามนโยบายรัฐบาลนะครับเขาก็เงินเดือนก็คือ คนที่กู้เนี่ยก็คือเงินเดือนไม่ให้น้อยกว่า ไม่ให้น้อยกว่า สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตรวจจากการตรวจสอบ มีสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมดประมาณ หกพัน คน นะครับก็ เงินที่เฉียดฉิวใกล้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือประมาณครึ่งหนึ่ง ประมาณ สามพัน คนตัวนี้ก็ต้องร่วมกันแก้ปัญหานะครับ แต่ว่าในส่วนที่ ที่ถูกฟ้องร้องตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็ยังสามารถที่ชำระได้ ก็ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ กำชับเกี่ยวกับ การจับกุมการพนันฟุตบอลยูโร นะครับ ซึ่งมีการแข่งขันอยู่เนี่ย ทุกวันนี้นะครับ ในส่วนของตำรวจภูธรภาคห้าก็ตั้ง เป็นชุดนะครับ ในการปราบปราม การลักลอบเล่นการพนันฟุตบอลโดยมอบหมายท่านรองผู้บัญชาการหนึ่งท่านนะครับ ก็มีการตรวจสอบในทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าให้ทุกจังหวัดเนี่ยลงไปตรวจสอบ การลักลอบเล่นการพนันทุกวันนี้มีการผลมีผลการจับกุมทุกวัน นะครับ
อัตราดอกเบี้ยในกรณีที่สมาชิกใช้ทุนหุ้นค้ำประกัน ก็ว่ากันไปนะครับข้อเจ็ดให้นำ ตำรวจแห่งชาติ นะครับเนื่อง ถ้าไปดูตามวุฒิไว้แล้วว่า มัน ก็ มีขั้นตอนมีช่วงจังหวะก็ ตั้งแต่นี่ถึงนี่ตั้งแต่ ลดเท่าไหร่ติดที่ที่ลดเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะ มันมันจะ
นโยบายของรัฐบาล ให้สหกรณ์เนี่ยลดดอกเบี้ย นะครับเงินกู้เหลือ สี่จุดเจ็ดห้า ทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือข้าราชการตำรวจหรือสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศเนี่ยนะครับ เราจึงมีการสัมมนาเกิดขึ้นเพื่อให้สหกรณ์แต่ละแห่งเนี่ย นะได้ร่วมกันพิจารณาว่าสามารถทำได้หรือไม่อย่างไร นะครับ แต่ว่าสหกรณ์บางแห่งก็ลดไปแล้ว นะครับสามารถดำเนินการได้แต่บางแห่งต้นทุนสูง นะครับเขาก็ลำบากที่จะลด เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะมากำหนดให้เหมาะสมที่ให้สหกรณ์อยู่ได้ นะครับมันก็เป็นการประจวบเหมาะพอดีที่ชมรม เราตั้งขึ้นมาแล้วประมาณเจ็ดปี เป็นในตำรวจภูธรจะมีมีที่ที่ที่นะครับ เราก็จะนำมาพิจารณากันครับ ประการที่สอง
ครับสำหรับการ
วัตถุประสงค์ที่ถามเนี่ยก็เนื่องจากปรากฏว่าตำรวจเป็นหนี้มาก แล้วก็แบกภาระ ดอกเบี้ยเนี่ย ปลดเกษียณก็ยัง ชำระอยู่ครับอันนี้ก็ จะหาแนวทางช่วยเหลือครับ ในของผมเนี่ย ประมาณ ห้าพัน คนเชียงใหม่ หกพัน คนสรุปแล้วอย่างน้อย สองหมื่น ครับ ทั้งภาคห้านะครับทั้งทั้งตชดเนี่ยนะครับตชดก็มาร่วมชม เอ่อมาเป็น ชมรมของเราด้วย สองหมื่น หมื่นล้านนะครับถึงถึงหมื่นล้าน จนหมดเนี่ย รถซื้อรถเก๋งมือสองได้คันหนึ่งทางนี้ดีกว่า แต่ละแห่งก็ลดกันนะฮะทุกแห่งลดไปแล้ว แต่ว่ากู้สามวันเนี่ยครับที่เราจะต้องมาร่วมกันว่าจะลดเท่าไหร่ดี อย่างของตำรวจภาคห้าเนี่ยลด กู้เพื่อซื้อที่ อยู่อาศัยสินเชื่อการเคหะเราก็ลดเหลือ สี่จุดเจ็ดห้า ซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์ เอส เอ็ม แอล กู้เพื่อไปให้ให้ตำรวจไปลงทุนเนี่ยเราก็คิด สี่จุดเจ็ดห้า กู้หุ้นของตัวเองเราก็คิด สี่จุดเจ็ดห้า อันนี้คิดไปแล้วจนถึงได้รับความนายกชมเชยเป็นแห่งแรกเลยสหกรณ์ตำรวจภาคห้า อาจจะ เหลือ สี่จุดห้า เป็นแห่งแรกที่ลดตามนโยบายรัฐบาลครับ
จากก่อนหน้านี้เท่าไหร่ครับ
ที่เจ็ดครับ เจ็ด ห้าก็ลดลงมาครับ
ท่านอีกประเด็น
กฎหมายเขา ไม่ผิดเลย นะครับร้อยละสิบแต่ว่าของสหกรณ์บางแห่งนี่เขาบอกเฮ้ยเราไม่เอาถึงขนาดนั้นแหละเราเอาแค่ร้อยละสามร้อยละสองก็แล้วแต่สหกรณ์ครับ และที่ได้สองล้านสามล้านก็ไม่เกินตามกฎหมายนะถ้าเกินนี่เขาก็ผิดกฎหมายผู้จัดการก็ถูกเล่นงาน ปฏิบัติหน้าที่ไม่ให้ชอบหรือหรือประธานกรรมการก็ถูกเล่นงาน
อย่างกรณีเขาอยากให้
บายของสำนักงานตำรวจขอแค่สามแสนพอนะ อย่างเงี้ย เขาก็มีหนังสือมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะได้สัมมนากันแต่คิดว่าวันนี้คงไปในทิศทางที่ดีครับทุกคนมาผู้จัดการทุกแห่งมาพร้อมหน้าครับรวมทั้งตชดอีกสองแห่ง โรงเรียนตำรวจห้าครับ